นะครับนักศึกษาชั่วโมงนี้นะครับเราจะ มาซ่อมนะครับอันนี้ตู้ซับนะครับตู้ซับเบสนะครับอันนี้ตู้ซับนี้ก็จะมีเครื่องขยายอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของนะครับเครื่องขยายตัวนี้ นะมีขยายในตัวนะตู้ซับนะครับ เป็นของจีนนะครับ ดูนะครับนี่นะฮะมีลำโพงนะครับนะสำหรับต่อคอมเสียงก็โอเคพอใช้ได้นะครับอันนี้ อันนี้มันมีนะครับนะมันมีจอนี่ด้วยนะครับมีไมค์ อยู่ข้างหน้านะครับมีไมค์มีนะฮะ มีไมค์สองตัวนะครับแล้วก็จะมีนะฮะ วอลลุ่มปรับเสียงนะครับเบสแล้วก็จะมีนะฮะจอแสดงผลนะครับ จอนะครับแสดงผลตัวนี้นะอาการเสียงตัวนี้นะครับนะแล้วก็จะมีนะฮะ ลำโพงนะลำโพงซ้ายขวานะครับตัวนี้ นี่ก็คือละ อ่า พวกไข่มานะครับแบบพวกไข่มาแล้ว หม้อแปลงมันไหม้นะครับมันมีกลิ่นไหม้อยู่นะครับก็คือ หม้อแปลงมันช็อตนะครับตอนนี้ก็ไปที่ร้านหาเปลี่ยนใหม่ได้นะครับนะเปลี่ยนไม่ได้ปุ๊บอ่ะวิไลเลยอ่าตรงนี้นะฮะทำงานมันก็จะอ่า มันจะร้อนนะครับตัวนี้สังเกตนะครับเนี่ยข้างหลังเนี่ย อ่าบางทีสังเกตตู้ซับตรงนี้นะฮะทำงานจะร้อนเอามือจับเนี่ยเอามือจับน็อตตัวเนี้ยน็อตที่ขันหม้อแปลงเนี่ยจะละฮะ ร้อนมากเลยตัวนี้นะเรามาดูนะครับตัวนี้นะฮะที่ว่ามันไหม้เนี่ยก็คือละนี่ หม้อแปลงนี่นะครับนี่หม้อแปลงเนี่ยนะตัวเก่ามันเนี่ยไหม้ นี่ดูนะครับเนี่ยหม้อแปลงไหม้เลยเนี่ย เนี่ยละลายเลย เห็นไหมครับเนี่ย พวกนี้มันจะร้อนนะครับนะ ร้อนมากนะฮะ เพราะนะหม้อแปลงนะฮะหม้อแปลงมันไหม้ ที่มันไหม้ก็แล้วมันใช้ไฟสูงไงมันใช้ไฟอะเยอะแยะหมดเลยขดไฟเนี่ยออกมาเนี่ย นะฮะหลายขดเลยนะครับเนี่ยไฟไปเลี้ยงวงจรเนี่ย อ่าดูเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่คู่ตัวมาเลยครับเนี่ยมันตัดมาอย่างนี้เนี่ย แล้วก็บัดกรีสายเนี่ย อ่าบัดกรีสายตามแล้ว จุดจำตรงนี้ต่างๆตามบอร์ดตรงนี้ต่างๆนะครับ นี้นะเรามาดูมัน อ่าดูมันครับว่าเนี่ยสายมันเนี่ยนะครับไฟแต่ละจุดนะไฟแต่ละจุดมันจะไม่เท่ากันละเลยไปหาซื้อที่ไหนได้ อันนี้เขาก็ให้มานะครับเนี่ยเขาบอกซ่อมได้ก็เอาไปเถอะนะครับเอาไปละเดี๋ยวผมซ่อมเอง อ่าผมจะแปลงไปสอนเด็ก อ่าเนี่ย นะฮะดูเนี่ย ควันขึ้นเลยแต่ของตกใจทิ้งเลยไม่เอาละ อ่าเดี๋ยวนี้นะหม้อแปลงอย่างนี้ไปหาซื้อที่ไหนมันก็ไม่มีหรอกอ่ามีขายหรอกนะครับ นะซื้อหม้อแปลงไม่มีขายหรอกนะฮะเพราะว่าไฟแต่ละขดที่ออกมาเนี่ยไม่รู้ว่ากี่โวลต์บ้างอันเนี่ย นะครับ อ่าเนี่ยนี่ก็ใช้คู่นี้ก็ใช้เนี่ยคู่นี้ก็ใช้คู่นี้ก็ใช้ นะเนี่ยใช้ อ่ามันก็คือไปเลี้ยงวงจรภาคต่างๆนะครับตัวนี้นะฮะแต่ตอนนี้นะครับนะ เราได้มาแล้วกูก็แปลงสิ อ่าตอนนี้นะครับมันดูนะครับเนี่ยมันจะมีเลือกไหนเห็นไหมกัน อ่า ซี ดี เอฟ เอ็ม Tuner เนี่ย แล้วก็จอเนี่ย อ่าตอนนี้นะครับนะได้มาฟรีเนี่ยนะครับได้มาฟรีเนี่ยหาหม้อแปลงก็หาไม่ได้ นะหาหม้อแปลงไม่ได้เราก็เอาแล้วฮะนะกูก็แปลงเลยตอนนี้นะฮะ อ่าตัวนี้ไม่เอาละสีดีแล้วนะครับนะจอแสดงผลอย่างเงี้ย อ่าพอเราก็ไม่รู้ว่าไฟมันออกมากี่โวลต์บ้างอะเนี่ยจอแสดงผลเนี่ยไม่เอาละกูก็ใช้ละเอาแค่มันเลี้ยงภาคขยายพอ ภาคขยายเสียงพอ นะ นะแล้วก็ไม่รู้ว่าไฟออกมากี่โวลต์เนี่ยขดไหนเนี่ยกี่โวลต์กี่โวลต์เนี่ยเนี่ย ขดไหนกี่โวลต์บ้างเนี่ย อ่าไม่รู้ว่ากี่โวลต์บ้างไฟออกมาเนี่ย อ่าตัวนี้นะตัวนี้คือว่าแล้วนะถ้าจะรอหม้อแปลงก็รอไปนะ รอไปนานแล้วล่ะ จะมีป่าก็ไม่รู้ อ่าไม่งั้นก็เอาที่ว่ารุ่นเดียวกันใกล้เคียงกันนะ เอามาวัดขั้ว นะวัดขั้วหม้อแปลงที่ว่านะ นะวัดขั้วเสียบไฟวัดปุ๊บอะไฟมันออกกี่โวลต์กี่โวลต์นะ วัดได้แล้วปุ๊บต้องหาหม้อแปลงตรงนี้อีกนะ แล้วมันก็ไม่มีขายนะครูก็ใช้แบบวิธีนี้แหละคือเอาเอาขยายอย่างเดียวเลยดีกว่านะครับตัดขยายใช้ขยายอย่างเดียวเลยแล้วก็ดูนะครับแรงดันไฟเข้าขยายเนี่ยนะภาคขยายเนี่ยภาคขยายก็จะมีละ ใช้ ไอ ซี เป็นตัวขยายนะครับนะก็คือ sub ตัวหนึ่งนะครับ sub bass ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ sub bass ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ sub bass ตัวหนึ่ง sub bass ตัวหนึ่ง ใช้ C นะครับแล้วก็ ลำโพงซ้ายลำโพงขวา นะครับเนี่ย sub bass นะครับสามตัวนะฮะ sub bass นะครับลำโพงซ้ายลำโพงขวาข้างละตัว วงจรมีแค่นี้นะครับ วงจรไม่เสียนี่ นะแล้วไฟตรงไหนเป็นไฟเข้าล่ะแรงดันไฟกี่โวลต์ล่ะ นะเราจะรู้ได้ไงในเมื่อเราไม่รู้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟเนี่ยที่ใช้เลี้ยงนะครับและใช้เลี้ยงวงจรอ่ะมันจะเป็นไฟบวกลบกาวทำงานแบบ โอ ซี แอล นะแล้วก็มาดูซิว่า นะครับ นะเรารู้ว่าตัวนี้ครูรู้ว่าไฟนะฮะไฟเข้าคือชุดนี้ใช่ไหมครับเนี่ย เอ ซี เข้าเนี่ยคือชุดนี้ อ่าก็คือไฟ นะ เอ ซี นะครับนะกี่โวลต์ล่ะ นะกี่โวลต์ล่ะไม่รู้ อ้าวรู้แล้วทำได้ไงนะเราก็มาสังเกตดูตัวเก็บประจุนะครับตัวนี้เราต้องรู้ว่าขีดจำกัดของ ไอ ซี ตัวนี้นะฮะ อ่าประเภทตระกูล ที ดี เอ นะอ่า ที ดี เอ สองสองศูนย์สามพวกอะไรสองสองสอง สองสองสามศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ อ่า นี่ตระกูล ที ดี เอ แต่ไฟวันนี้จะเป็นไฟบวกลบกาวนะครับตอนนี้ไฟที่เลี้ยงวงจรมันกี่โวลต์นะกูก็ไม่รู้ว่ากี่โวลต์ตัวเนี้ยก็ไม่รู้ว่ากี่โวลต์ออกมาแล้วกี่โวลต์ก็ไม่รู้ นะครับตอนนี้เราก็สันนิษฐานแล้วมาดูนะครับนะวิธีการนะเราจะแปลงก็คือเราก็ต้องดูว่าตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับนะสองตัวเนี่ยมันทนแรงดันเท่าไหร่ เนี่ยตัวนี้มันทนแรงดันนะฮะค่าความจุเท่าไหร่ค่าความจุประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ สามพันสามร้อย อ่า สามพันสามร้อย แรงดันยี่สิบห้าโวลต์ก็แสดงว่า ไฟที่เลี้ยงวงนี้ไฟละนะบวกลบ กาวนะครับมันก็ต้องไม่เกินยี่สิบสี่โวลต์ถูกต้องไหม อ่าถ้าเกินยี่สิบสี่โวลต์ นะ เกินยี่สิบสี่โวลต์อ่ะตัวไอตัวเก็บจุดเนี้ยทนยี่สิบห้าโวลต์มันก็ไม่ได้ นะตัวนี้ยี่สิบห้าโวลต์ปุ๊บเราก็ต้องว่าไอตัวนี้ว่ามาแล้วแรงดันไฟของสเปคนี้ว่ามาแล้ว สิบสอง ก็ได้ สิบสอง สิบสอง บวกสิบ บวกลบ สิบสอง โวลต์ก็ได้ หรือ สิบหก โวลต์ก็ได้ สิบแปด โวลต์ก็ได้นะครับนะแล้วหม้อแปลงของจีนตัวนี้เนี่ยนะ ไฟมันอะมันจะไม่เหมือนเขาหรอกออกมาเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีขายตามท้องตลาดหรอกแรงดันไฟพวกนี้นะครับไม่มีขายหรอกแล้วหม้อแปลงใช้ลูกเดียวเนี่ยแล้วก็ไฟแยกไปเนี่ยเลี้ยงจอดิสเลี้ยงจอละจอ display เลี้ยงวงจรท่าอื่นต่างๆเนี่ย อ่ามันแยกขดออกมาเนี่ย อ่า เราก็ไม่รู้จะแทนแบบไหน เราก็เอาขยายอย่างเดียวก็แล้วกันตอนนี้ครูก็ใช้แปลงเอา เนี่ยครูก็แปลงใช้หม้อแปลงอย่างนี้เนี่ยนะหม้อแปลงตัวนี้นะเอาขยายอย่างเดียวแหละไม่สนใจแล้วเอาขยายอย่างเดียวเลยดีกว่า อ่าก็ใช้หม้อแปลง สิบสอง ศูนย์ สิบสอง เอ ซี นะครับ สิบสอง ศูนย์ สอง rectify ได้ประมาณ สิบหก โวลต์นะครับได้นะครับ สิบหก โวลต์ ตัวนี้นะครับได้ประมาณได้ประมาณ สิบหก โวลต์ ดี ซี นะครับ ส่วนอันอื่นๆนะครับนะอื่นนะไม่เอาแล้วเพราะว่าเราไม่รู้อ่ะ มันออกเท่าไหร่นะครับกี่โวลต์เนี่ย มันออกกี่โวลต์ นี่เราก็มาดูซิว่านะครับนะ นะมันทำงานได้ไหมนะตัวนี้คุณใส่ไปแล้วนะครับแปลงมาแล้วนะ แปลงมาแล้วนะครับตอนนี้แปลงมาแล้วอ่านี่คือเอาขยายอย่างเดียว อ่านี่เอาไว้สอนเด็กได้ตัวนี้นะครับนะ นี่แล้วก็จะมาเสียบลองดู นะครับมาเสียบลองเสียงดูนะครับนะ อ่านะครับเดี๋ยวเราเสียบลองเสียงดูนะครับตอนนี้มาดูสัญญาณนะฮะสัญญาณที่ออกมานะครับอันนี้ก็คือละ input สัญญาณเข้า นะสัญญาณเข้านี่สัญญาณออกนี่สำหรับไปต่อกันนะฮะ ลำโพงคู่นะฮะซ้ายขวาไง speaker อย่างเงี้ย speaker นะครับ อันนี้นะฮะส่วนนะครับอันหน้านะไฟที่แสดงผลข้างหน้าน่ะจอพวก display นั่นไม่เอาละนะครับเอาเฉพาะขยายเสียงอย่างเดียว นักศึกษาตอนนี้นะครับเราจะวัดไฟนะครับนะเราวัดไฟที่ว่านะครับเราจะตั้งมิเตอร์นะครับในย่าน เอ ซี นะครับ อ่า เอ ซี ใช้ดิจิตอลอย่างละกันนะครับจะเห็นตัวเลขได้ง่ายดี อ่าตอนนี้นะครับเราก็วัดไฟนะครับ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง จริงไหมนะเราก็ใช้หม้อแปลงตัวนี้นะ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง อ่า เอ ซี นะครับดูที่ rectify จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับทีนี้ย่าน เอ ซี นะครับนะ เอ ซี ไฟเข้ามาเนี่ยอ่านะวัดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนะวัดดูนะครับ นะได้กี่โวลต์ครับ นะสิบสองนะครับสิบสองอีกข้างหนึ่งก็ สิบสอง ศูนย์ สิบสองนะครับนะตอนนี้ มาวัดไฟ ดี ซี นะครับนะสิบสอง ศูนย์ สิบสองนะครับเนี่ยสิบสอง อีกฝั่งหนึ่งสิบสองอีกฝั่งหนึ่งสิบสอง ไฟลบเนี่ยคือละนะไฟลบเนี่ยเราก็ต้องคีบนะครับนะคีบตัว center tap นะครับทีนี้เรามาดูไฟนะฮะไฟบวก นะไล่ไฟบวกกี่โวลต์นะครับนะไฟบวกกี่โวลต์นะตัวนี้ผ่าน C ใช่ไหมครับแล้วต้องไฟได้จะได้ไฟนะฮะบวกลบใช่ไหมครับนะ อ่าฮะอ่ามาดูไฟตัวนี้นะครับจุดตรงนี้วัดตรงนี้นะครับปุ๊บนะวัดคอม C เลยนะครับนะลบสิบห้าโวลต์ตีไปสิบหกโวลต์ใช่ไหมครับอ่าสิบหกโวลต์นะครับ อ่าที่กันอะไรฮะ อ่า สิบห้า สิบหกโวลต์นะครับ สิบห้าจุดแปด นะครับ อ่า นี่ก็คือนะฮะนะ ได้เป็นไฟ ถ้านะครับ ตอนนี้ครูก็ใช้หม้อแปลงมาตรฐาน สิบสอง โวลต์นะครับ แต่จริงๆมันนะของเดิมอาจจะใช้ไฟสูงกว่านี้ก็ได้นะแต่จะไม่เกิน ยี่สิบ ห้า โวลต์นะครับ อ่า สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้นะเพราะหม้อแปลงของจีนเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าพันมาแบบไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ อ่า เรามาเปิดลองดูซิ อ่านะครับ อันนี้นะฮะ อ่า เราเสียบสัญญาณเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ แทนนะครับ อ่า ทีนี้ก็ชนะนะฮะ เลื่อน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะ เราไม่ได้ใช้แล้ว เอฟ เอ็ม นะครับ มาเร่งเสียงนะครับ จอไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อไฟเข้าไปนะครับ ไม่รู้ไฟออกมากี่โวลต์ อ่า นี่ก็เร่งนะครับ อ่า เบส นี่นะฮะ เร่งเสียงนะครับ
เธอวิ่งไขว่คว้าวางกลบลบเงา ชีวิตเปื่อนข้าวปวดร้าวแค่ไหน
นี่เสียงธรรมดานะฮะ
เรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้ถูกผิด
สับเบส
ปล่อยวางชีวิตตามลิขิตสวรรค์
นี่ปุ่มไม้นะครับ
ลืมความใฝ่ฝันเพราะสวรรค์
เนี่ยนะครับ ให้มาก็เดี๋ยวนี้ฮะ
ปก
นี่นะครับอ่า อ่านี่กันละแตกเอากาวโบ๊ะเลยเนี่ย
วางปล่อยชีวิตตามลิขิตสวรรค์
อ่าก็เอาไปใช้นะฮะฟังได้นะครับเนี่ย ไปสอนเด็กได้สบายเลย อ่า อ่าถ้าเจออย่างนี้นะครับอ่าเราหามาแปลงไม่ได้ก็ขอเข้ามาเลยนะครับนำมาทำมาแปลงก็ได้นะครับ